Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง ga คันนี้แฮชแบ็กห้าประตูค่ะ Airbag มีมาลูกค้ารถ สิบสามจุดสิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกียร์ manual ค่ะ Auto Safety Care Plus มีให้ลูกค้า ล้อแม็กมีมาค่ะ ตัวรถจริงเป็นเกียร์ธรรมดาเรียนเชิญค่ะ
ค่ะชมต่อหน้าคันนี้ เก้าสิบห้า ค่ะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง GA เกียร์ manual Hatchback Airbag มีค่ะ รถปี สิบสาม จุดปี สิบสี่ เกียร์ manual เครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ มีออโต้ safety car plus ให้ด้วย มาค่ะขับเคลื่อนเข้ามาราคานี้เลยลูกค้าขารับได้เปิดได้คันนี้ราคาเปิดประมูลที่ ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นบาทออนไลน์
ขอบคุณค่ะ ออนไลน์เปิดราคาไม่สอบบิดได้ในโอกาสดิฉันได้ สองพันสอบบิดได้ สี่พัน ค่ะ ห้าหมื่นสี่พัน แล้วนะสอบบิดได้ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นหกพัน เราเปลี่ยนสต่ออีกไหมไหมคะเมื่อแปดราคายังโซ่สต่อยกได้นะคะหน้าร้านค่ะห้าหมื่นแปดพันหกสิบเราเปลี่ยนออนไลน์ หกหมื่น บาทราคาตอนนี้สอบไหมคะได้มากกว่าดิฉันได้ หกหมื่น บาทราคาออนไลน์ หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทนับหนึ่งค่ะหกหมื่น
นับหนึ่ง
บาทนับสองค่ะหกหมื่น
นับสอง
บาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์ใช้หมายเลขสามศูนย์ศูนย์สองสี่สต่ออีกไหมไหมได้มากกว่านี้เราเชิญยกได้ปิดราคาได้เชิญค่ะ หกหมื่น บาทนะคะราคานี้ที่ออนไลน์ นับสามไหมค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หกหมื่น บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์ศูนย์สองสี่ สามศูนย์ศูนย์สองสี่ ประมูลได้ไป หกหมื่น บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะขอบ